หลายรูปแบบนะครับ โดยทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานี เร่งประชาสัมพันธ์เตือนภัยออนไลน์ทุกรูปแบบครับ ให้ประชาชนรู้ทันกลโกง ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนครับ จากสถานการณ์ปัจจุบันที่แก๊งมิจฉาชีพได้หลอกลวงประชาชนด้วยกลวิธีต่างๆ จนสูญเสียทรัพย์สินเงินทองมากมาย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้เร่งแก้ไขปัญหาประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนตระหนักรู้ถึงกลโกงของมิจฉาชีพ สร้างการรับรู้ที่ถูกต้องเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อนะครับ พันตำรวจเอก ต่อไปครับพันตำรวจเอกสิริชัยสุขศาสตร์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่า สถานีตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้เร่งประชาสัมพันธ์ ให้ประชาชนรู้ทันกลโกงของแก๊งมิจฉาชีพที่มาในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเป็นช่องทางออนไลน์แอปพลิเคชัน ข้อความ เอส เอ็ม เอส หรือการโทรศัพท์เข้ามาหลอกลวง โดยการจัดทำโปสเตอร์ให้ความรู้ เสริมสร้างให้มีวัคซีนเบอร์รู้ทันกลโกงทุกรูปแบบ และติดป้ายประกาศประชาสัมพันธ์ตามสถานที่ราชการหน่วยงานต่างๆ หากสงสัยว่าถูกหลอกหรือตกเป็นเหยื่อให้รีบแจ้งความที่สถานีตำรวจ หรือสามารถแจ้งความออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โพลิสออนไลน์ ดอท คอม หรือปรึกษาได้ที่สายด่วน หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผบตรนะครับ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็มีความห่วงใยนะครับพี่น้องประชาชนนะครับก็ อยากให้ประชาชนนะครับมีความรู้นะครับ มีวัคซีนในการป้องกันตัวเองนะครับโดยนะครับ จะทำแบบทดสอบนะครับวัคซีนไซเบอร์นะครับจำนวน สี่สิบ ข้อนะครับไว้สำหรับให้ เป็นการสร้างความรู้นะครับเกี่ยวกับการหลอกลวงออนไลน์นะครับแล้วรูปแบบกลโกงต่างๆนะครับ ก็อยากฝากเตือนนะครับตอนนี้ก็ วิธีการป้องกันตัวเองนะครับง่ายๆนะครับต้องท่องไว้ให้ขึ้นใจนะครับ ไม่ไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน รู้ทันกลโกงนะครับก็ฝากไว้ให้ขึ้นใจ
ทีนี้